เผยสเปคเต็ม Galaxy A25 5G มีหน้าจอ Infinity-U ใช้ชิป Exynos 1280 พร้อมชาร์จเร็ว 25 วัตต์ ช่วงนี้มีข้อมูลของ Samsung Galaxy A Series เผยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ซึ่งเราก็ได้เห็นข่าวลือของ Galaxy A15 5G กันไปแล้วนะครับ ตามรายงานล่าสุดระบุว่า Galaxy A25 5G จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ Infinity-U ขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus ใช้ชิปประมวลผล Exynos 1280 เป็นแบบ Octa-Core ขนาด 5 นาโนเมตร โดยชิปตัวนี้ใช้ core หลักเป็น Cortex A78 ความเร็ว 2.4 GHz จำนวน 2 core บวกกับ Cortex A55 ความเร็ว 2.0 GHz อีก 6 core ครับ ขณะที่แบตเตอรี่ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 25 วัตต์ ผ่านพอร์ต USB Type C มีแรมให้เลือก 6 GB กับ 8 GB ส่วนรอมมีให้เลือก 118 GB กับ 256 GB มีด้วยกัน 4 สีคือ สีดำ สีฟ้า สีเงิน และสีเหลืองครับ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว ที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และเลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 13 ล้านพิกเซล ในเรื่องของราคาก็เผยออกมาด้วยครับ โดยจะเริ่มที่ระหว่าง 300 ถึง 400 ยูโร หรือประมาณ 11,000 ถึง 15,000 บาทครับ